สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2568 นะคะ งานฌาปนกิจศพนายอรุณเกิดขาวและนางยินดีเวียงชัยนะคะณเมรุวัดเวียงสะบรรยากาศภายในงานก็จะมีญาติญาติเพื่อนๆบ้านมาช่วยกันขบวนแห่รถบรรทุกหีบศพของนายอรุณเกิดขาวและก็นางยินดีเวียงชัยนะคะ โดยมีพระภิกษุสงฆ์นะคะ ได้นำดวงวิญญาณทั้งสองขึ้นบนเมรุวัดเวียงสะนะคะ แล้วก็มีการทำพิธีการทางศาสนา ก็คือมีการสวดบังสุกุลนะคะ แล้วก็มีการจุดธูปเทียนโต๊ะหมู่บูชาพระรัตนตรัยแล้วก็จุดธูปเทียนหน้าหีบศพทั้งสองด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นางสาวสวนีสุขยิ่งนะคะ ถือว่าเป็นสัปเหร่อที่วัดนี้ แล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวประจำอำเภอเวียงสะนะคะ ได้ทำหน้าที่ในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้มีญาติญาติทั้งสองฝ่ายนะคะ ร่วมขบวนแห่ศพในวันนี้นะคะ นี่ก็คือรายละเอียดของการฌาปนกิจศพของงานศพของนางยินดีเวียงชัย และก็นายอรุณเกิดขาวนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้หลาย ๆ ช่องทางไม่ว่ากล่องรับสัญญาณดาวเทียมจาน PSI ช่อง 73 ช่อง 113 นะคะ ทาง YouTube ให้พิมพ์ว่าบกพรชัยสังดวงยาง Channel ทางเพจก็ให้พิมพ์ว่าเพจบกพรชัยสังดวงยาง Channel นะคะ ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าว โดยบกพรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb